มิถุนาพารวยห้าวันเกิด ออร่าความรวยจับ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีเข้าแล้ว หมดทุกข์หมดโศก ลาสักทีความจน อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การเงินเป็นเดือนที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้น เนื่องจากคุณจะมีรายรับหลากหลายช่องทาง และมีช่องทางอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมได้ หากคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจ เป็นช่วงที่ยอดขาย หรือมีงานจ้างได้ไว มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แถมมีเงินเยอะเป็นพิเศษ ในด้านการใช้จ่าย สามารถใช้จ่ายได้ไว การงานคุณจะต้องคอยรับมือกับงานเร่งด่วน เนื่องจากคุณจะปรับเปลี่ยนที่อยู่ตลอดเวลา หรือปรับเปลี่ยนสายงาน ทำให้ต้องเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อย่ากังวลใจไป จะมีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้งานเร่งงานด่วน สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ และจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะไปในทิศทางที่ร่ำรวย เงินแสนเงินล้านจะมากองอยู่หน้าบ้าน อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ การเงินของคุณในช่วงนี้จะมองเห็นทางสว่างในเรื่องของการเงินมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้ การเงินติดขัด เดือนชนเดือน แต่หลังจากนี้ไปจะเริ่มดีขึ้นมาก จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น แถมการงานก็มีความก้าวหน้าหรือความคืบหน้ามากขึ้นกว่าเดิม โปรเจกต์หรืองานอะไรที่คุณกำลังทำอยู่ จะได้รับแรงสนับสนุน และมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยง่าย ทำให้งานของคุณออกมาดี ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จทั้งการงานและการเงินอย่างแน่นอน อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี การเงินเป็นช่วงที่เงินยังไหลลื่นอยู่ มีเงินรายรับจากหลากหลายช่องทางเข้ามา ทำให้คุณชื่นใจมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้หากใช้เงินเยอะ คุณก็จะมีช่องทางในการสร้างเงินเยอะเช่นเดียวกัน ความเก่ง ความฉลาด จะทำให้คุณเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน การงานก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ดี งานที่เคยติดค้างจะได้รับแก้ไข และปัญหาต่างๆจะลดน้อยลง คนที่ทำงานประจำมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชีวิตของคุณจะก้าวไปสู่เส้นทางรวย อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ การเงินในช่วงเดือนนี้ คุณจะใช้เงินไปกับการเดินทางมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นเงินในจำนวนที่คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลใจ แถมคุณนั้นบริหารการเงิน แบ่งเงินได้ดี ทำให้คุณมีพอในการจับจ่ายแต่ละเดือน นอกเหนือจากนี้ ความขยันหมั่นเพียรของคุณจะทำให้การงานของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะสำเร็จและไปได้ดี จะมีโอกาสไปได้ไกล สร้างเงินรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ชีวิตหลังจากนี้จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทอง สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงนี้ปัญหาทางด้านการเงินกำลังจะหมดไป รายรับรายจ่ายคงตัว หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้หยิบจับเงินก้อนโตจากการทำมาค้าขาย การค้าขายออนไลน์จะโดดเด่นเป็นพิเศษ สร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ถือว่ายังหมุนเงินได้ดี ส่วนด้านการงานนั้นเป็นช่วงที่คุณนั้นถูกเร่งงาน อาจจะถูกบีบคั้นเข้ามาหลายๆฝั่ง จะต้องบริหารจัดการการงานให้ดี ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ การวางแผนจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ดี จะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้านี้ จะมีสิทธิ์ที่คุณนั้นจะไปได้ไกลกว่าเดิม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ